ทุกคนเนี่ยมันอยู่ในระบบโลกิยะ
อยากรู้
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันระบบมันยังไม่แน่นมันยื้อกันอยู่ระหว่างมโนวิญญาณกับญาณพุทธะ
ป้านี่ต้องอธิบาย
มันก็จะแบบ
หืม
มันเราต้องต่อสู้กันไปก่อนไงเดินเส้นทางเนี่ยพระอาจารย์จะจับพลิกมา เข้าสู่ระบบโลกุตระไง
ไม่ใช่หลักการไม่มีอะไรเป็นหลักการ
อ่าของพุทธะไง
หลักการไม่มีอยู่จริง
เพราะว่า
อันนี้ที่ชี้ให้เห็น
เมื่อก่อนเราจะติดอยู่ในระบบของโลกิยะหมดเลย
ชี้ตัวที่มันเป็น
มโนคุมหมดเลย
ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
มโนกรรมหรือมโนวิญญาณ
ไม่มีอะไรเป็นหลักการ
คุมขันธ์ห้าหมดเลย
ชี้ให้เห็นแค่
ทีนี้เราจะ
ใจใจของป้านั่นแหละ
อาจารย์จะจับพลิกมาหาสู่ระบบ
อืม
โลกุตระ
ธรรมชาติ
ก็คือพุทธะคุม พุทธะคุมขันธ์ห้าทั้งหมดเลย
พุทธะ
อืม
ตัวปัญญา
ธรรมชาติที่มันทำงานของตัวเอง
พุทธภาวะ
ป้าจะไม่เข้าใจไอ้ที่ขาวเป็นใบ
นะฮะ ที่เขาบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเนี่ยมันต้องพลิกออกมาตรงนี้
ไม่ต้องสนใจ
อะไรอะไรไม่รู้
เออไม่ต้องสนใจ
ถ้าระบบมันยังไม่เข้าที่เนี่ยมันคลอนแคลนประมาทไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรต้องสน
คำว่าวิหาร
ถ้าระบบเข้าที่ปักเนี่ยเข้าฟันช่างของมันเลย
ปรุงแต่งหมดไม่ต้องสนใจ
ทีเนี้ย ขันธ์มรรคมรรคอะไรมันจะปรากฏขึ้นมามรรคมีองค์แปดที่เราเดินอยู่มันจะชัดเจนขึ้น
ถ้ายิ่งถามยิ่งสงสัย
มันจะเห็นทุกอย่างชัดขึ้น
ยิ่ง
เข้าสู่ระบบมันปั๊บเนี่ย
วิ่งมันไม่ไป
มันจะไม่หลุดไป
ใหญ่เลยเด้อ
อ่าโลโลกิยะแล้ว คือมันแน่นแล้วคือระบบประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ช่วงที่เราประกอบอยู่เนี่ย มันแย่งกันอยู่ ระหว่างโลกิยะวัตตาเนี่ย
เอามาใช้นี่
นะฮะ กับพุทธะหรือ
นี่
เห็น
โลกุตระ
ได้คิดได้อยู่
นะฮะ ตรงเนี้ย
เพราะความคิดมันเป็นไม่ใช่กิเลส
เพราะตอนเนี้ย
ปล่อยมัน
เธอกำลัง
เพราะว่า
ตัดเข้าไปสู่ในระบบของ
เวลาที่ป้าจะผสม
โลกุตระหรือ
มันก็ต้องคิดว่า
พุทธะ
อันนี้ได้ไหม
ปัญญาพุทธะ
อันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือตถตาความเป็นเช่นนั้นเอง
อันนั้นใช้งาน
ไม่มีการกระทำตรงเนี้ย แต่ถ้าอยู่ในระบบตรงนั้นมันจะมีการกระทำอยู่เพราะมันยังไม่เป็นระบบเนี่ย
ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน
นึกออกไหม ระบบของโลกิยะนี่มันจะทำหมดเลยนะ
มันใช้งานอันไหนใช้งานใช้
เราจะย้ายระบบใหม่เนี่ยเข้ามาโลกุตระเนี่ยมันจะต้องรื้อระบบเก่าออกให้หมดเลย
กิน
ต้องวาง
ไว้นี่
ฉีกตำราวางความเชื่อทั้งหมด
แต่อันเนี้ยมันพยายามเรียบเรียงอยู่นะ
วางสัญญาเดิมทั้งหมดเพราะเราจะใช้ระบบใหม่ขึ้นมาที่มันอยู่เหนือสัญญาสังขารวิญญาณ
มันพยายามเรียบเรียงอยู่นะไม่ต้องเรียบเรียงอะไรเลยอ่ะมันรู้ของมันอยู่แล้วอันไหนใช้งานอันไหนไม่ใช้งาน
ระบบที่เป็นปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่สัญญา นะฮะ ก็คือต้องมีพุทธะ
อันเนี้ยไม่ไม่ต้องไปตามมัน
นะฮะญาณพุทธะไม่ใช่
มันรู้เอง
มโนวิญญาณ
อืม
นะฮะมันต่างกันตรงนี้ ญาณของพุทธะกับมโนวิญญาณ มโนวิญญาณจะคุมโลกุโลกิยะได้หมดเลยภพภูมิทั้งหมดตรงนี้เนี่ยอยู่เหนือภพภูมิเป็นโลกุตระ ระบบตรงนี้ถ้ามันแน่นปังแล้วเนี่ย สบาย ยิ้มได้ ถ้ายังไม่แน่นนี่ก็ เรียบร้อย หลง